ถึงเวลาประชุมแล้วครับท่านเปา
อ้าวเหรอ โอเคเดี๋ยวเจ้าไปรถข้า
ครับ
ท่านเปาทำอะไรอ่ะ
ข้าก็เปิดความคุ้มครองประกันรถสิประกันรถเติมเงินไทยวิวัฒน์เปิดปิดได้
โหเดี๋ยวนี้มีประกันรถเติมเงินแบบเปิดปิดได้ด้วย
ใช่ ใหม่มาก เติมเงินได้เองสะดวก เปิดปิดผ่านแอปใครๆเขาก็ใช้กันทั้งนั้น
ใครใช้อ่ะ
นู่นไง นั่นก็ด้วย นี่อีก และนี่อีกอะ
พอท่าน ข้าเชื่อแล้ว
<laughs>
ว่าแต่มันดียังไงอ่ะ ท่านเปาโปรดชี้แนะข้าด้วย
เจ้าเห็นข้าเป็นคนยังไง
หน้าดำ
ตบปาก
ท่านเปาเป็นคนแฟร์ๆเป็นคนมีความยุติธรรม
ข้าเป็นคนมีความยุติธรรม fair fair ข้าก็ต้องหาประกันรถ fair fair กับข้า ฟังนะท่านจันเจ้า วันหนึ่งอ่ะท่านไม่ได้ขับรถยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ทำไมต้องจ่ายประกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม ก็จริงอย่างท่านว่าวันหนึ่งข้าใช้เวลาอยู่บนรถแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
ถูกต้อง วิธีนี้ง่ายสะดวกมาก เวลาขับเราก็เปิดความคุ้มครอง เวลาไม่ขับเราก็ปิดความคุ้มครอง
โอ้โห
เปิดปิดตามไลฟ์สไตล์ของคนขับแต่ละคนจ่ายตามที่ขับจริง fair fair ยุติธรรม เหมือนกับข้าข้าชอบ <laughs>
ลึกซึ้งยิ่งนักเวลาท่านเปาไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดที่ละหลายวันไม่ได้ใช้รถก็สามารถปิดความคุ้มครองได้
ได้
ถ้ามีรถหลายคันน่ะใช้ได้ไหมท่าน
yes
แล้วถ้าข้า ยืมรถท่านไปขับล่ะ
สบายมากท่านก็โหลดแอป แล้วสแกน คิว อาร์ Code ก็มาทันของข้าได้นี่ท่านจันเจ้า
แล้วถ้าท่านลืมเปิดแอปล่ะ
ข้าสามารถตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติสะดวกมาก เอ้าบังหน้าข้าเนี่ย
แล้วท่านลืมปิดและท่านเปา
เขายังมีระบบเตือนถ้าหากเราเปิดแอปค้างเกินหกชั่วโมงอย่างนั้นท่านเจ้า
โหเฟี้ยวฟ้าวมาก
<laughs> ยังมีเฟี้ยวกว่านี้อีกอะ
โอ้โห
แล้วถ้าบังเอิญน่ะรถเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย call center เขาก็สามารถรู้ได้ว่าจุดเกิดเหตุนั้นมันอยู่ตรงไหนโดยผ่านระบบ จี พี เอส
ดีอะไรเบอร์นั้น
แล้วยังรู้ด้วยว่าพนักงานที่เดินทางมาเดินทางถึงไหนแล้ว
แล้วอู่ซ่อมล่ะเยอะไหม
เทียบชื่อเบอร์โทรพร้อมที่อยู่
ท่านเปา
อืมอะไรล่ะท่านจันเจ้า
นี่มันจะสายแล้วนะครับท่าน
โอ้ก็เพราะเจ้านี่แหละ ทำข้าเสียเวลา
ข้าน้อยสมควรตายได้โปรดให้อภัยข้าน้อยด้วย
อืมอ่ะ ไปกันได้ละ เปิดประกั
ครั้งแรกในโลกประกันรถเติมเงินไทยวิวัฒน์เปิดปิดได้จ่ายตามที่ขับจริงแฟร์แฟร์เริ่มต้นแค่
น
หนึ่งพัน บาท สมัครได้ สอง ช่องทาง โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ซื้อได้ทั้งคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน ซื้อภายในเมษายนนี้ รับชั่วโมงเพิ่มฟรี ยี่สิบ ชั่วโมง ประกันเดิมยังไม่หมดก็ซื้อได้ ซื้อแล้วไม่พอใจยินดีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต